บ้านป่าพงไพร ห่างไกลจากถิ่นเจริญ มีเขาสูงเป็นเนินมีลำเพลินปลอบใจ ไม่มีแสงสี ไม่มี
สวัสดีครับท่านผู้ชมเราพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เรื่องราวสาระในรายการจะเป็นอย่างไรบ้าง เรามีนำเสนอท่านผู้ชมได้รับชมกันเช่นเคยนะครับวันนี้ผม Sombat Sreena ผ่านมาที่เมืองน่านหรือจังหวัดน่านนะครับด้านหลังที่ท่านเห็นอยู่นี้ เป็นพิพิธภัณฑ์ของเมืองน่าน ที่เก็บเอารวบรวมหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของเมืองน่านเอาไว้นะครับที่นี่เขาอนุรักษ์แล้วก็สืบสานวัฒนธรรมกันในเรื่องราวของ วัฒนธรรมล้านนานะครับ เรื่องราวสาระดีๆแบบนี้นะครับ ที่น่านถ้าท่านมาก็ต้องมาชมที่พิพิธภัณฑ์จังหวัดน่านนะครับ ผม Sombat Sreena ครับคงมีเรื่องราวและก็สาระสำคัญมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในรายการอยู่เช่นเคยนะครับส่วนวันนี้เรื่องราวสาระในรายการจะมีอะไรบ้างอยากให้ท่านเข้าไปติดตามชมได้ในรายการเชิญครับ
ชีวิตบ้านป่านั้นมีมากขาดเจือจุน
คนผ่านทาง ทั่วแคว้นแดนไทย
ธรรมชาติเกื้อหนุน ให้มีทุนสร้างตัวความรัก
สนับสนุนโดยชมรมนักข่าวท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ไม่มีมารยาสาไทย
ติดต่อศูนย์ประสานงานข่าวโทร
มากด้วยน้ำใจ และมีเยื่อใย
0816315019
ที่เห็นด้านหลังอยู่นี้นะครับก็คือด่านเจดีย์พระเจดีย์สามองค์นะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็จะเป็นสุดเขตแดนของประเทศไทยทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ก็ประวัติความเป็นมาเป็นไปก็อย่างที่เราทราบดีนะครับว่าพระเจดีย์สามองค์เนี่ยอยู่ในเขตตำบลหนองลูนะครับอำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ประเทศไทยเดิมเรียกว่าหินสามกองนะครับเป็นสถานที่สักการะของคนไทยโดยทั่วไปนะครับที่เดินทางเข้ามานะครับที่เดินทางเข้าไปสู่ เขตแดนของพม่าแต่ครั้งโบราณนะครับ ก็พระศรีสุวรรณคีรีเจ้าเมืองสังขบุรีนะครับของไทยได้เป็นผู้นำชาวบ้านนะครับก่อสร้างให้เป็นพระเจดีย์สมบูรณ์แบบอย่างที่เห็นด้านหลังนี่นะครับณปัจจุบันนี้นะครับ ด่านพระเจดีย์สามองค์นะครับก็เป็นที่ นิยมนะครับของชาวไทยและชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยและเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็จะเดินทางเข้ามานะครับ เพื่อชมนะครับว่าประวัติศาสตร์ความเป็นมาเป็นไปของดินแดนแห่งนี้นะครับ เป็นดินแดนที่สุดเขตแดนภาคตะวันตกของประเทศไทยนะครับ ประวัติความเป็นมาเป็นไปก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าเป็นที่ นิยมนะครับ แล้วก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางเข้ามาท่องเที่ยว จะเห็นได้ว่าด้านหลังของผมเนี่ยจะมี ที่ขายของที่ระลึกนะครับ อาจจะเป็น พวก งานศิลปะนะครับที่ทำด้วยมือแล้วก็งานที่ประดิษฐ์มาจากไม้นะครับ ซึ่ง นอกจากนี้นะครับก็ยังมีพวกอัญมณีนะครับ เป็นพลอยนะครับ เป็นอัญมณี เป็นนิลหรือเป็นเครื่องหัตถกรรมที่ทำจากด้วยมือนะครับ เป็นเครื่องเงินหรืออะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่ง บริเวณนี้นะครับก็เป็นที่ที่ คนไทยและคนชาติพม่านะครับคนชาติพม่าครับก็มีการเดินทางเข้ามานะครับค้าขายทำธุรกิจกันนะครับ ก็จะเป็นจุดจุดหนึ่งที่ ประเทศไทยนะครับ ก็คง ได้เป็นที่ ทราบกันดีนะครับว่าประเทศไทยนั้นสุดเขตแดนของภาคตะวันตกอยู่ณตรงนี้นะครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ ให้นักท่องเที่ยวนะครับ ที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวนะครับ ได้มาชมนะครับว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ จากหินสามกองนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเป็นองค์เจดีย์นะครับ แล้วก็ยังมีทางรถไฟเก่านะครับ สมัย สงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ซึ่งอยู่ในบริเวณใกล้เคียงนี้นะครับ อย่างไรแล้วนะครับ ด้านหลังที่เห็นนะครับ เป็นเขตของ สหภาพพม่านะครับ หรือประเทศเมียนมาที่เราทราบกันดีนะครับ ก็ ส่วนแรงงานของ จากประเทศพม่าก็ยังคงมารับจ้างในฝั่งบ้านเราอยู่ เนื่องจากว่า บ้านเรานี้นะครับยังขาดแคลนแรงงานนะครับจึงมีชาวพม่านะครับมา ขายแรงงานอยู่บ้านเรานะครับ ซึ่งก็เป็น วิถีชีวิตเป็น อาชีพอย่างหนึ่งซึ่งชาวพม่านะครับที่มาขายแรงงานเนี่ย เพื่อที่จะเอาไปดำรงชีวิตอยู่นะครับ แล้วก็ข้ามมาซื้อสิ่งของบ้านเรานะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่มีการทำมาค้าขายมากขึ้นนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ ให้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรีและมาชมธรรมชาติระหว่างทางที่ได้เดินทางเข้ามาที่ด่านเจดีย์ พระเจดีย์สามองค์นะครับ
กาญจนบุรีอยู่ไม่ไกลกรุงเทพ ขอให้มีความตั้งใจครับท่านสามารถที่จะเดินทางมาสัมผัสกับดินแดนแห่ง แดนสวรรค์ตะวันตกครับเป็นจังหวัดที่อยู่ติดชายแดนด่านเจดีย์3องค์นะครับมาเที่ยวเมืองกาญ สามารถมาได้ทั้งปีครับเมืองกาญมี3ธีมที่จะให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยว เที่ยวหน้าฝนครับเที่ยวหน้าฝนเที่ยวที่ไหนก็อยากจะเชิญชวนที่ อำเภอ ทองผาภูมิ นะครับเที่ยวหน้าหนาวเที่ยวที่ไหนที่นี่แหละครับที่สังขบุรีนะครับเที่ยวหน้าร้อนเที่ยวที่ไหนก็เป็นที่อำเภอศรีสวัสดิ์นะครับถือว่าเป็นมันดีฟ น้ำจืดเมืองไทยเพราะฉะนั้น การท่องเที่ยวในรูปแบบหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนนั้นก็อยากจะบอกว่า กาญจนบุรีมีสิ่งต่างๆที่อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมรายการทุกท่านนั้นมาสัมผัสครับไม่ว่าจะเป็น ทะเลหมอกเมื่อเช้านี้นะครับเราอยู่ที่ รีสอร์ทแห่งนี้ ยังหนาวเลยครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากจะบอกว่า แม่ฮ่องสอนมีเมืองสามหมอกแต่ที่สังขบุรีนี่ครับ เป็นเมืองที่มาวันเดียวได้เที่ยว3ฤดูครับมีทั้งเช้าๆนี่อากาศหนาวเย็น นะครับบ่ายๆร้อนๆค่ำๆอาจจะเจอฝนครับเพราะฉะนั้นมาที่เดียวสามารถเที่ยวได้ทั้ง3ฤดู ของจังหวัดกาญจนบุรี วันนี้เรามาอยู่ใน ดินแดนแห่ง ความเป็นวัฒนธรรมนะครับที่อำเภอสังขบุรี เดี๋ยวเราจะไปพบกับของเรื่อง unseen นะครับจาก unseen เวอร์ชัน1เมืองใต้บาดาลนะครับเป็นอย่างไร แต่วันนี้นะครับก็จะมี unseen เวอร์ชัน3ภาคกลางเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือ สรงน้ำพระนะครับสงผ่านศรัทธา จะเป็นอย่างไรนั้นก็อยากจะเชิญท่านผู้ชมรายการติดตามชมนะครับถ้า รายละเอียดท่องเที่ยวภาคกลางใน19จังหวัดนั้นอยากจะเชิญชวนให้เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ www.เที่ยวภาคกลาง.com เขียนเป็นภาษาไทยครับเที่ยวภาคกลาง .com นะครับก็อยากจะเชิญชวนครับในช่วงนี้ก็เดี๋ยวเราไปชมในรายละเอียดของรายการนะครับว่ามีสิ่งต่างๆที่อยากจะเก็บไปฝากนะครับมาฝากท่านผู้ชมแล้วก็ฝาก ทุกท่านที่อยู่ทางบ้านที่ดูรายการนี้อยู่ครับแล้วอย่าลืมนะครับเมื่อชมแล้วอยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านมา เที่ยวเมืองกาญสักครั้งหนึ่งครับ
ท่านผู้ชมครับ เรื่องราวสาระที่ชมไปเมื่อสักครู่นี้เป็นอย่างไรบ้างครับ เรามีเรื่องราวสาระที่น่าสนใจหลากหลายนะครับที่ท่านได้ชมผ่านไปเรื่องราวสาระดีๆแบบนี้มีให้ท่านได้ชมกันอยู่เป็นประจำผม Sombat Sreena นะครับนำพาท่านมาวันนี้ด้านหลังที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นพระอุโบสถของวัดภูมินทร์ ของเมืองน่านนะครับเป็นที่ประดิษฐานพระจตุรทิศ คือพระที่มีสี่องค์แล้วก็นั่งประจำหันหน้าไปทางทิศต่างๆประจำสี่ทิศด้วยกันและที่สำคัญที่นี่ยังมี ในเรื่องราวของประวัติศาสตร์อีกชิ้นหนึ่งที่สำคัญนั่นคือรูปภาพที่เขียนโดยช่าง หรือปราชญ์ชาวบ้านโบราณในผนังโบสถ์นะครับซึ่งถือว่ามีชื่อเสียงมากเป็นรูปของชายหนุ่มและก็หญิงสาวซึ่ง ได้บ่งบอกเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นลายสักก็ดีนะครับหรือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ที่แฝงไว้ในรูปภาพเหล่านี้นะครับอันนี้ก็คือประวัติศาสตร์อันหนึ่งที่ทางเมืองน่านได้อนุรักษ์เอาไว้แล้วก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ ถ้าท่านมีโอกาสมาก็อย่าลืมมาเที่ยวชมที่วัดภูมินทร์นี้นะครับถือว่าเป็นสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวแห่งหนึ่งเช่นเดียวกันวันนี้เรามาถึงช่วงท้ายของรายการกันแล้วเอาไว้คราวหน้าถ้ามีเวลาก็อย่าลืมกลับมาติดตามชมกันอีกนะครับวันนี้ผม Sombat Sreena เห็นทีต้องร่ำลากันไปก่อน วันนี้คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ
มากด้วยน้ำใจ และมีเยื่อใยครอบ
สนับสนุนโดยชมรมนักข่าวท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ใครได้
ติดต่อศูนย์ประสานงานข่าวโทร
มาเห็น ใจเยือกเย็น ไม่กลัว
0816315019
มีแต่จะยิ้มจะหัวตื่นตัวติดตามขออยู่จนตายไม่ย้ายที่ทำกิน ขอตายคาถิ่นบนแผ่นดิน ลือนาม ชาตินี้ภูมิใจ เกิดเป็นคนไทยงดงามพร้อมมีรอยยิ้มสยามสมนาม ชาวไทย